สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูข่าวกัน ข่าวเรื่องล้อ วันนี้มีคนตกน้ำด้วย
คนตกน้ำที่ไหน
ที่เมืองอวาย ไม่มี ผู้ใจจูนมากค่ะ ส่วนนะ ไปดูกัน โอเค ดูไปเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ ส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ มันคือโฟมโม ช่วยการคนใต้ มีกระซ่านะคะ มีสองสีเลยค่ะ ด้านนี้ด้านนี้ถูกสาขา อันนี้ร้อยสิบบาท อันนี้ร้อยสองบาท สุกสาขา มีกำลังบู ถือ ซื้อที่เหลือที่เซเว่นอีเลฟเว่นสุกสาขา เหลือซื้อที่ สลาต้าด้วยนะคะ หรือซื้อ ดี ไอ วาย หรือซื้อไปเก็บวิเลจ แจก ไม่ใช่นะคะไปเก็บวิเลจมีของเสื้อผ้าของเล่นด้วยนะคะมี ปั้นบอลด้วยจริงเปล่า ถูกไหมทราบไหม
จริง ถูกค่ะ ชอบค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะจะมา เรื่องราวกัน วันนี้เป็นคนสักได้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สกายนะคะว่าแฮปปี้นะคะสกายมีของดีด้วยนะคะ อันนี้คือนักคู่ตุ๊กตาที่แม่ของสกายซื้อใหม่นี่ มันขยับด้วยด้วยนะ นี่ค่ะมันอบอุ่นได้ด้วยหนาวได้ด้วยเหลือกันดูได้ด้วย เหลือ ได้ด้วย อ่ะ อันนี้ค่ะมัน เล่นปั้นปัน เนี่ย ก็นกคู่สกายว่านะคะมันคือสกายนะสกายอ่ะคือ นักคู่ นี่อันนี้คือชูใหม่ลงแกะกันเลย กิ๊กกิ๊กนี่ค่ะ กลายเป็นแบบนี้นะ ก็แค่ทำแบบนี้จะดู อันนี้นะ มันสวยมากเลยมันอาจ หอมมากเลยนะคะ ทุกคนลงตัวไหมลงตัวไหมลงตัวไหม หอมไหมคะ
หอมค่ะ
นี่ค่ะมัน มันกินได้หอมไม่ใช่ แต่ของถ้าไม่หอมนะคะมันจะเจียนไม่จวง กลิ่นไม่หอมนะคะเชิญขอนะคะกลิ่นตวงกลิ่นหอม หอมสดชื่นมาก โอเค วันนี้นะคะอันนี้นะคะก็มีเรื่องสิบเรื่องภาคสองคำเลียดูข่าวใต้นะคะดูทีวีนะคะโอเคเรามาดู เรามาชมกันเลยโอเคนะ อุ๊ยลืมกด subscribe ให้ไกนะกด subscribe ให้ก่อน อย่าพี่เริ่มไป เฮ้ยไม่ไม่กด กดสิ เออ เฮ้ย เดี๋ยวมาส่งทุกคนเลย กดยัง กดแล้วก็ส่ง เฮ้ย เอ้ยกด ทำไมถึงไม่กดฮะ เดี๋ยวเต้นท่าไม่ เดี๋ยวเต้นท่าแบบนี้เลย เหมือนคนได้แบบพอเลย เริ่มกดจะใครให้ กดจะใครก่อนเจอแล้ว จะใครแล้วไปดูกันเลย อย่าพูดเลยมามามา จะไม่ได้